สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุภูสุคนเด้อมื้อนี้ค่อยละมาเอ็ดนี่เด้อ หัวปลาแซลมอนซื้อมาจากอันคันเพื่อนๆที่อยู่อังกฤษนะคะ ซื้อมาจากมอริสัน สี่สิบ เพนส์นะคะ ประมาณ ยี่สิบ บาทยี่สิบบาทเด้อพี่น้อง มีตั้งหลายโหนะเวลาจริงๆนะเราเอามาอีกตั้งหลายโห เดี๋ยวเอาอบเซอร์เบอร์โหระพาเซอร์เตาอบจ้ะเซอร์ฟอยล์แล้วก็เซอร์เตาอบนะ ก้อยคือว่าเฮิงแทบนี้ <laughs> แล้วก็เวลากินกับเส้นข้าวปุ้นเด้อ เมี่ยงปลาแล้วก็กินกับตำแตงพอดีไปพบเยี่ยมพ่อปู่กับแม่ยามาไง นี่ไงข้าวปุ้น ข้าวปุ้นตากุหลาบเด้ออันนี้เป็นอันแพ็กเกจเก่าเด้อแพ็กเกจใหม่เราเอสสี่โมงแล้วนะ เนี่ยเอสสี่โมงแล้ว อันนี้เราต้มแพ็กเกจเก่ามันเหลืออยู่จ้ะก็เลยต้ม ต้มกิน อันนี้มาแล้วหัวปลาหัวปลาแซลมอนไปเอาเบอร์หัวละพาล้างแล้วเด้อล้างแล้วเรียบร้อยแล้วก็แล้วห่อเซอร์อันฟอยล์แล้วก็เอาไปเซอร์เตาอบจ้ะ ประมาณ ยี่สิบห้า นาทีนี่นี่ไงพระเอกนางเอกก็คือ แตงแตงกวากับอันมะเขือเทศนี่ละพอปู่ไปเยี่ยมพ่อปู่กับแม่ยามาเราปุในเราเลยเอาเฮอะ สองหน่วยแซ่บแซ่บพี่น้อง เดี๋ยวเราเอาไปตำตำแตงกุ้งสุกนี่ไง อันนี้ก็คือ หัวปลาที่เราเอาเตาอบ เดี๋ยวซับซับเสร็จแล้วนี่ แตงสดสดพี่น้อง แน่นๆกรอบๆเลย เดี๋ยวเอาไปตำจ้า เซอร์ปลาแดะเซอร์ผงชูรสเซอร์น้ำปลาแล้วก็ ยวกยวกโคเล่โคเล่ให้มันเข้าเดว นี่ตามเข้าไป มันเข้าเครื่อง แล้วก็เอาไปเสิร์ฟจาน โคกโคกเสิร์ฟจานเสิร์ฟจานจ้า อร่อยอร่อยเลย ช่วงนี้อังกฤษหน้าร้อนเด้อพี่น้อง ช่วงนี้ก็ร้อนประมาณ ยี่สิบห้า องศา มีแดดบ้าง ฝนตกบ้าง บางมื้อก็แดด บางมื้อก็ฝนตกพี่น้อง มาจ้า มาจ้า เติมกุ้งเข้าไป นี่ กุ้งเด้งๆ ตัวใหญ่ๆ สุกแล้วเด้อ วันนี้กินสุกนะคะ นี่ค่ะ ซูม ซูมให้ดูกุ้ง แล้วก็ มาแล้วป่าสุกค่ะแล้วป่าเฮาสุกแล้วพี่น้องสุกแล้ว โหปลาแซลมอนราคาซาวบาทเด้อ วาสนาวาสนาคนจนก็ได้กินเท่านี้ละหอมหหอมเบอร์โหระพาอะไรพี่น้อง นี่นี่อืม เดี๋ยวจะกินเนื้อตรงแก้มมันเด้อ นี่นี่โอ้ย แก้มมัน โอ้ หวานหวานพี่น้องแซ่บแซ่บ อันเดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนเด้อจ้า อย่าลืมกดอันไลค์กดแชร์ให้นะเด้อเพจก็ดี บ๊ายบายจ้า